สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับในช่วงบ่ายนะคะของมื้อวันที่11นะคะเดือนกันยายนค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ห้วยขาแข้งค่ะพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยพี่น้องงวดที่ผ่านมานี่ปู่เราบ่ได้ลงแนวทางพี่น้องเพราะว่าแอดไปหาในกระดาษที่แอดเขียนแนวทางเนี่ยแต่ละอาจารย์ในของงวดที่ผ่านมานี่มันบ่มีของปู่ห้วยขาแข้งไหมพี่น้องปู่เราบ่ได้ลงดอกงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะคะเป็นแนวทางความฝันของปู่ห้วยขาแข้งนะคะพี่น้องคะเอาปู่แล้วสิฝันว่าจังใดพี่น้องสำหรับรัฐบาลไทยในคลิปนี้พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนมัสการนะคะปู่
เจริญพรโยมเบิ่งแล้วรวย 456มื้อนี้เป็นมื้อวันที่11
ค่ะ
11นี่เนาะ
11ค่ะปู่คะ
11กันยายนเป็นมื้ออัด ผู้ลางคนกะจ้องฟังแต่หลวงปู่ห้วยขาแข้งปู่ป่าช้าเพิ่นไปเอา เลขน้ำปู่กะเลียงแม่สอดได้ตัวใดเนาะโทรมาเป็นสายโยมก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าจักทีเด้อหลวงปู่กาได้ไปเมื่อวันที่26ไปฮอดแล้วเป็นวันพาบุญข้าวสากพอดีนะพอดีเพิ่นเฮ็ดตอนบ่าย
ค่ะ
ปรากฏว่าปานนัดกันโยมมาหลายหลาย300กว่าคนเพิ่นเลยบ่เฮ็ดเพราะว่า มันคนหลายโพดเพิ่นก็เลยบ่เฮ็ด ก็เลยนัดกับหลวงปู่ให้พากะเลียงปู่กะเลียงมาเฮ็ดอยู่วัดหลวงปู่เพีย
ค่ะ
เป็นวัดห้วยขาแข้งป่าซ่าห้วยขาแข้งที่เพิ่นกะได้เดินทางมาเฮ็ดแล้วล่ะแต่วันอังคารมื้อวานนี่มื้อก่อนนี่เนาะวันอังคารเนาะ
ค่ะ
มาเข้าเรื่องเข้าเล่าเจริญพรไปยังญาติโยม บ่ไหวเสียงแหบเสียงแห้งฝนตกซุมื้อซุมื้ออยู่ห้วยขาแข้งเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็นรูปได้ส่งรูปไปเบิ่งละเนาะไอ้หยังทุกอย่างกับการเคลื่อนไหวกับเบิ่งแล้วรวยนี่ก็บ่ได้ทิ่มได้ปากันดอก
ค่ะ
ก็ยังคือเก่าอยู่ญาติโยม ผู้ลางคนบอกว่าหลวงปู่ทุกมื้อหลวงพ่อทุกมื้อนี่ ข้าบอกใบบอกหวยเพิ่นจับศึกมาจับศึกรอดีลามาบักลามาสะดอก หลวงปู่บวชมหานิกายนี่12ปีมาธรรมยุตอีก31พรรษาแล้วมาถ้ารับผิดชอบมาศึกรถว่าบอกเลยบ่ได้ใบเลข
<laughs>
บ่มามันเป็นแต่คำภาษาไทยกับภาษา <laughs> โยมกับว่าโมโหเนาะเป็นแต่ศูนย์ก็ว่าได้
ค่ะ
คันบอกเลขว่าได้จับสิกคันบ่บอกบ่ได้บอกเลขเด้ ครูบาอาจารย์ทั้งปากซองก็ดี ทั้งบนทลิกก็ดีทั้งทุกอย่างเดี๋ยวนี้พระนี่ เป็นแบบซี่ของ หลวงปู่ห้วยขาแข้งหลายหลายจ้องให้ฟังให้จบเด้อหลวงปู่ก็ได้พระก็ดี ทางใดก็ได้ฟังรายการตลอดโยมทุกผู้ทุกคนบ่ได้บอกใบหวยเด้อ ถ้าบ่ใบหวยหรือว่าบ่บอกแนวทางนี่ หลวงปู่ห้วยขาแข้งก็บ่มีแนวใช้ บ่มีแนวจ่ายเพราะว่าเนี่ยทุกอย่างมันก็ได้ใช้จ่ายเนาะว่าพระบ่ใช้จ่ายก็ มาบวชนำกัน
<laughs>
ป่าเมียมาบวชนำกันให้ผัวมาบวชนำกันโลดว่าพระบ่มีรายจ่ายบ่มีรายใช้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> บอกมาเอาเข้าเรื่องเนาะจังซี่ บ่ได้เกี่ยวกับ หวยของปู่กะเหลียงเด้อนี่เป็นหวยของปู่ห้วยขาแข้งปู่ป่าช้าเด้อ
ค่ะ
บัดนี้ แต่ว่าบอกเลขเล่านี่ปันแจว่างแต่ว่าต้องโทรไปเอานะโยม ที่บอกออกอากาศนี่บ่แม่นแหมมันเป็นอะไรเป็นการบันเทิงไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ต้องใช้วิธีถ้าผู้ใดอยากได้เลขน้อยเลขใหญ่ปู่กะเหลียงผู้ใดตัวอย่างนอดิโทร ถามหลวงปู่บ่แพงแต่ว่าต้องโทรเอาถ้าบ่โทรไปหลวงปู่บ่ออกอากาศมันสิบ่แม่นฉะนั้นอาที่แม่นมื้อนี้กับ มีพระ เฒ่าๆองค์หนึ่งมาหา
ค่ะ
พระผู้เฒ่าฝันที่ในนิมิตนั่งฝันนั่ง
ค่ะ
คือว่านั่งภาวนาแต่ว่าเห็นมานิมิตนะ
ค่ะ
มาก็บอกว่าเอาหลวงปู่มาไหนเนาะนิมนต์นั่งก่อนพุ่นโอ้หลวงปู่กะ มาบอกโชคลาภนี่ล่ะบอกแนวทางให้ไปโปรดโยมเด้อพะนะ
ค่ะ
หลวงปู่บอกมาเลยหลวงปู่บ่ต้องอึมครึมบอกเป็นโตมาโลด ไอ้หลวงปู่ปราสาทก็เลยว่าจังซี่หรือว่าหลวงปู่หายแจ้งบอกกับหลวงปู่เฒ่าๆแล้วว่า ฟังคักๆเด้อมีปากกาให้จดโยมบัดนะ
อืม
ผู้ใดที่เบิ่งถูกแล้วถูก100 200หรือว่าถูก10 บาท5 บาทเนี่ยบ่ต้องมาทำบุญนำหลวงปู่ดอกคันถูกหลายๆจังไปโอนมาทำบุญเด้อจะคอยโทรมาบอกมาขอเลขบัญชีเพราะว่าไปเลี้ยงครอบครัวโลดจัง โยมอยู่ยโสธรมื้อเช้านี่ก็โทรมาดีใจแล้วเป็นบริการนวดนี่นะแล้วก็ดีแล้วดีหรอกแถวบ้านสะเดานะแถวยโสน่ะนะแถวบ้านหนองหิน
ค่ะ ค่ะ
เอาเข้าเรื่องเนาะบัดนี้ผู้เฒ่าพระผู้เฒ่าเฒ่าเฒ่า อายุเรามาบอกว่า ฟังคักๆเลยอายุหลวงปู่นี่199 ปี เอาหลวงปู่บอกหวยบ่199บ่ เราเลยยิ้ม
ค่ะ
เราบอกว่าอายุเรา199 ปีแล้วเด้พะนะ งวดนี้เป็นงวดที่35ที่บอกให้เด้อระหว่างสิ
อืม ค่ะปู่
เราแค่นี้แล้วเราก็เลยเศร้าเว้าเลยคุยกันเรื่องอื่นต่อไป เลยบัดนี้เราเลยอำลาพระจากเลยขอถามว่าหลวงปู่โปรดลูกโปรดหลานโปรดลูกศิษย์ได้แบ่งสิได้บอกเงี้ย FC เด้อพะนะบอกได้ไปหยัง ห่วย อายุหลวงปู่นี่ก็199 ปีกับซื้อที่991199ก็ซื้อสติแล้วว่า
อืม
แล้วก็ 35งวดก็ซื้อกันที3553แล้วว่านะ
ค่ะ
เราก็เลยไปจ่อยหายไปเลยนะ
อืมค่ะปู่
หายตัวไปเลย
ค่ะ
นี่นะคือความฝันของหลวงปู่ห้วยขาแข้งเด้อแต่ว่าสำหรับหลวงปู่ที่ปู่กะเลียงที่แม่สอดเพิ่นชิวมาได้4งวดแล้ว5งวดแล้วแต่ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเอาเบอร์โทรหลวงปู่ก็เบอร์เก่าละ081บ่เคยปิดบ่เคยคันโทรมารับบ่ทันก็โทรกลับอยู่
ค่ะ
081 383 6798นี่รวยตามกันแล้วเลขเล่า 081 383 6798ออกไปแล้ว798เลขเล่าว่าหั่นนะ
ค่ะ
กะก่อนที่จบนี่ก็บ่มีหยังดอกอย่าไปซีเรียสโยมเล็กจะถือว่าพาใบหัวบ่แม่นนี่คือนิมิตฝัน พ่อเป็นแนวทางเด้อหลวงปู่กะ บ่ได้ว่าดอกโยมโทรมาด่าแน่มาว่าแน่เพิ่นสิจับสิกเอามาจับสิก40กว่าพรรษา30พรรษาทั้งบาหานิกาย ทั้งบวชนิกายทั้งบวชธรรมยุตแล้ว40พันกว่าพรรษาแล้วมาถ้าผู้ใดอยากสิกลับมาจับสิกต้องรับผิดชอบด้วยสิกก็ไปต้องเลี้ยงไฟด้วย
ค่ะ
แม่นบ่โยมหน่อยว่าบ่
ค่ะ
อันนี้เบาโน้หมวนเอาย้ำนิดนึงว่าปู่เฒ่าเด้อพาเพิ่นมาบอกงวดวันที่16นี้เพิ่นว่าอายุเพิ่น199ปีเฮาก็ซื้อ991 199มันซื้อง่ายอยู่ดอกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นว่างวดนี้เป็นงวด35แล้วเฮาก็ซื้อ5335ตัวเนาะ
ค่ะ
จากปู่ห้วยขาแข้งก่อนที่จบนี่ได้7นาทีแล้วก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยม คันอยากได้เลขหลวงปู่กะเลียงหรือว่าปู่แม่สอดไอ้ที่เพิ่นเฮ็ดหลวงปู่กะเลียงที่เพิ่นถึกมา4งวดแล้ว เอางวดที่5คืองวดวันที่16กันยายนนี่ก็โทรไปหาหลวงปู่ตามเบอร์โทรบอกเด้อแล้วก็บ่เคยตั๋วดอกบ่เคยนั่นดอกผู้ใดโทรไป ถ้ารับบ่ทันหลวงปู่ก็โทรกลับมานะ
ค่ะ
แค่นั้นก็ขออำนวยพรญาติโยมทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนเฮ็ดหยังบ่พอได้ก็ขอให้ได้เฮ็ดหยังบ่พอรวยก็ขอให้รวยขอให้อายุมั่นขวัญยืนและร่างกายแข็งแรงขอจะเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆนะคะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ห้วยขาแข้งนะคะหรือว่าปู่ป่าช้านะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะปู่เรามีแนวทางความฝันมาฝากเด้อค่ะพี่น้องเด้อแนวทางความฝันนะคะพี่น้องคะปู่เราก็ฝันว่ามีพระผู้เฒ่านะคะเพิ่นมาบอก199นะคะ199 35 99กับ11ว่าซั่นพี่น้องคะ จังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมานี่รู้สึกแอดบ่ได้ลงนะคะพี่น้องปู่บ่ได้ลงแนวทางเนาะเพราะว่าแอดหาในกระดาษ ที่แอดเขียนแบบเนี้ยแต่ละงวดแต่ละงวดแต่ละอาจารย์เนี่ยหาแล้วมันบ่มีของปู่นะคะงวดที่ผ่านมาปู่เราบ่ได้ลงแนวทางนะคะพี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะแอดกินยา สิเว้าเรื่องส่วนตัวซุว่าแอดกินยาเนาะมื้อเช้านี่กินเม็ดหนึ่งหลังอาหาร ตอนเที่ยงนี่กินข้าวแล้วก็กินเม็ดหนึ่งนี่ไข้ขึ้นแล้วได้พี่น้อง ไข้ขึ้นแล้ว โอ้โห เมื่อวานนี่ปวดตา ปวดขมับ ปวดหยังไปเบิด มื้อนี้ไข้ขึ้นแล้วพี่น้อง แอดบ่ทันเห็น แอดบ่ได้นอนนั่นนี่พี่น้อง เพราะว่าแอดสิฟ้าวหาแนวทางให้พี่น้องหั้นนะพี่น้องคะ ดีขึ้นแล้วยังวะ โอ้ย โดนแล้วเด้พี่น้อง บ่เคยเป็นไข้เลย โดนแล้ว ตั้งแต่อายุ 10 กว่าปีพุ้น บ่เคยเป็นไข้ ฮ้องก็สิเป็นไข้นี่ล่ะพี่น้อง เนาะ มันก็เฒ่าแล้ว มันก็เป็นไข้ล่ะพี่น้องคะ ธรรมดาเนาะ ฝนก็ตก ฝนก็ลงพี่น้องคะ เอาจังใดก็อย่าลืมนะคะ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าพี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ห้วยขาแข้งค่ะ สำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางจากปู่ห้วยขาแข้งนะคะ แนวทางของความฝันของปู่ค่ะ ทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ พี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่ไว้ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดี